เรียกว่าสิ่งนี้มันคือปรากฏการณ์นะ
ปรากฏการณ์
ปรากฏการณ์ที่ผู้บริโภคเชื่อและยอมจ่ายกับสินค้าคุณภาพ
อืม
ไม่ใช่ให้ค่ากับของที่แบบของถูกแล้วเอาไปทิ้งอ่ะ
อืม
คือเราเจอของถูกเยอะมาก เก้า บาทแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผล
อืม
แต่ว่าตัว concentrated liquid collagen แบรนด์ของ Bioactive แบรนด์จากนิวซีแลนด์เนี่ยเมย์ว่าเนี่ยคือตีกรอบทุกอย่างออกไปหมดเลย คือของคุณภาพ ราคาที่จับต้องได้และผลลัพธ์มันได้ มันเลยเกิดปรากฏการณ์ของผู้บริโภคยอมจ่าย แล้วมันเลยกลายเป็นไวรัล
อืม
พี่ที่เห็นในแบบไม่ว่าจะแจ๊ดไอ้สปุกนิกหรือแจ๊ดไอ้แจ้ง
อืม อ่า ชิน
ชิน
อืม
ไม่ได้จ้างใครเลยนะ
ทุกคนแบบ
แล้วที่สำคัญมันอร่อย
อ่าใช่
แล้วมันก็มีสิ่งนี้เมย์มันเรียกว่ามันนวัตกรรมจริงๆ ที่แบบรูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบใหม่ แต่เราอยู่ในวงการมาแล้วพี่รู้ว่าหนูเป็นนัก
อืม
ตัวเต็งของงานวิจัย เมย์ทำวิจัยกับอิชิมารุฟาคอสในมหาวิทยาลัยจีฟุตัวเซรามายเนี่ยใช้เวลาสองปี ชื่อหนูเป็นชื่อตีพิมพ์เพราะหนูก็จบไปไทยจริงเนาะ
ใช่
แล้วหนูชื่อตีพิมพ์ตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะเห็นผลไม่ใช่แค่คอลลาเจนอย่างเดียว แต่มันคือนวัตกรรมของตัวจูวิ
มันคือ อ่ะเดี๋ยวขอดู
อืม
คอล
เป็น
นี่เลยโปรที่สองเนี่ยจริงๆเป็นโปรที่ขายดีสามกล่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งปริมาณที่ควรกินก็คือ สามสิบ วันต่อเนื่อง วันละหลอดนี่แหละ แล้วพอรู้สึกขาวและพอใจแล้วจะหยุดกินก็ได้ แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวสุดท้ายจะหยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้น สาม กล่องเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้นี่เลยมาดามเมนี่แถมให้อีก สองมื้อด้วย
ยายเมย์แต่